ตอนนี้เราอยู่บนดอยวาวีนะครับ ดอยช้าง ซึ่งเรากำลังจะไปร้านกาแฟดอยช้าง original เรารับประทานกาแฟของคุณลุงมานานมาก และเราก็มีความใฝ่ฝันว่าเราจะมาร้านคุณลุงสักครั้งหนึ่งในชีวิต และวันนี้เราก็ ขับมาเพื่อที่จะไปทานกาแฟ ร้านคุณลุง ต้นตำรับดอยช้างดูถนนซะก่อน สองข้างทางก็จะมีคาเฟ่เพียบเลย และเข้าใจว่ากาแฟทุกๆคาเฟ่ก็น่าจะมาจากแหล่งเดียวกันก็คือจากโรงคั่วที่นี่ ว้าว ดอยช้าง Coffee Estate ให้เลี้ยวซ้ายนี้ไหม ถึงแล้ว ต้องเข้าไปจอดข้างในหรือเปล่า ตรงนี้เป็นโรงคั่ว
มุ่งหน้าทางเหนือ ไปตามชรห้าพันสี่สิบเจ็ด แล้วเลี้ยวซ้าย
และนี่ก็คือ โรงคั่วกาแฟดอยช้างนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง ที่ ก่อตั้งแบรนด์ดอยช้างนะครับ มาถึงก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ คล้ายๆโรงเรียนเหมือนกันนั่นเนี่ย แต่ไม่ใช่นะ มีของเล่นให้เราเห็นสะดุดตาอันแรกเลยก็คือนี่ ชิงช้านะครับ ชิงช้าของชาวเผ่าอาข่าเราก็มาขอโลชิงช้าหน่อยแล้วกัน <laughs> ของเล่นสนุกสนุกแบบนี้พลาดได้ยังไง <laughs>
นั่งไม่ได้
ไม่นั่งดีกว่า
มันนั่งไม่ได้อยู่แล้ว
นี่คือลานตากกาแฟ กาแฟดอยช้าง เรามาถึงแล้ว มาถึงลานตากเลย โอ้เม็ดกาแฟ เม็ดสารกาแฟเลยนี่ นี่ นี่คือสารกาแฟ นี่คือเม็ดกาแฟที่ยังไม่ได้คั่ว
อ๋อ
หลังจากได้เล่นเป็นที่สนุกสนานเรียบร้อยแล้ว และดูลานตากกาแฟแล้วก็เข้ามาชิมกาแฟ ดอยช้างนะครับ วันนี้ มาเยือนถึงถิ่นมาบุกถึงที่เราก็ต้องสั่ง original กินซะหน่อยนะครับ วันนี้ ก็มาถึงก็จัดเลยนะฮะ ขอลาเต้หอมๆสักแก้วหนึ่งพร้อมกับเค้กมะพร้าว อร่อยมากนะครับ ก็สั่ง กาแฟเรียบร้อย แล้วก็ มาเดินชมรอบๆนะครับ ก็จะมี story ต่างๆที่เกี่ยวกับ ตั้งแต่ผู้ก่อตั้งเลยนะครับ และนอกเหนือจากนี้นะครับ ข้างๆตึกนี้ก็จะเป็นเรียกว่าดอยช้างอะคาเดมี่ ซึ่งเอาไว้ เรียนรู้หรือเป็นศูนย์การเรียนรู้กึ่งๆ museum เลยนะ จะบอกให้ที่เนี่ย เอาละสั่งกาแฟเสร็จแล้วนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ต่างๆของดอยช้างที่เราคุ้นหูคุ้นตาเราได้รับประทานกัน อย่างอร่อยอร่อยและ เข้มข้น นี่คือทุกอย่างความเป็น signature ของดอยช้างและเรื่องราวของดอยช้างทั้งหมดนะครับ ถ้าท่านมาที่นี่ท่านจะเห็นเรื่องราวทุกอย่าง น่าติดตามมาก อ่า โลโก้ต่างๆคุ้นๆกันไหม อ่ะนี่คือบริเวณด้านหน้านะครับของร้านกาแฟดอยช้าง original นะครับ เสียงน้ำตกก็เพลินเลยทีเดียวนะครับ อากาศเย็นๆสบายนะครับ หน้าร้อนคิดว่าไม่น่าจะร้อนนะ เอาละกาแฟมาส่งเราสักครู่หนึ่งเราก็จะรับประทานกาแฟและเค้กมะพร้าวกัน ขอตัวไปชิมก่อนนะครับ